ครับพี่น้อง มื้อนี้เราได้สูตรใหม่มา
ไม่ครับ
นี่คือ โครงไก่กับไข่เป็ด เอาอยู่ เข้าไป นี่
อ่อมปลาไหลจ้า สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ
แม่มุ้ยบ่หนาวติมื้อ
สวัสดีค่ะโอ้ยเย็นเย็นพี่น้องเย็นเย็น
เย็นเย็น
เย็นเย็น
<laughs> ได้ใส่แขนยาวเลยบ่ไหวพี่น้อง
นี่อากาศดีดีพี่น้องเข้าหน้าหนาวเต็มตัว
อากาศดี
ถือว่ามันเย็นอากาศเย็นดีเลยล่ะ
กำลังสิเป็นหน่วยละตัวนี้
เป็นน้อยๆ
อากาศช่วงนี้สิเย็นแฮง
หน้านี้ล่ะมันเป็นหน่วยดี นะ
เย็นน่ะพอดีอยู่พี่น้อง
แต่ว่าลมแรงอย่าว่าจนเขาก็สิดีคักปานใด อ่ะได้หยังกินเฮามื้อ ผลงานมื้อเช้านี้
เราไป ใส่ปลาไหลกับพระเยซูมาได้มา3ตัวนี่ปลาไหลธรรมชาติงามๆเด้อพี่น้อง
ใส่บังลั่น โอ้ ปลาไหล
เป็นเงี้ยสูตรใหม่เป็นเงี้ยสูตรใหม่
สีงามเนาะ
เงียนี่ก็เอามาแล้วกินเลยก็ได้เนาะ
ครับผม
เพราะว่ามันเป็นไก่จ้ะพี่น้อง
ก็ถ้ามันเข้าผมว่าใส่สูตรนี่ละดีกว่า เพราะว่าไอ้พวกไอ้ ขี้ไก่เดือนมันหายากพี่น้องยามหน้าแล้งขี้ไก่เดือนหายากคัก
ลงเลิก
แต่ว่าไอ้ถ้ามันเข้าเงี้ยสูตรนี่นะ โอเคพี่น้องเพราะว่ามันลงทุนบ่สูง ลงทุนก็บ่เกิน50 บาท
พอสุกก็มาล่ะพี่น้อง
ครับ มื้อนี้ว่าสิออมพี่น้องว่าสิออม
อ่อมปลาไหล
ไปเชียงออมก็สิมีกระเทียมมีพริก แล้วก็มีตะไคร้แล้วก็มีใบมะกรูดตำใส่กันพี่น้องแล้วก็พวก ผักแซมก็สิมีพวกมะระขี้นกนี่ล่ะ ผักไส่บ้านเฮาเนาะ
มาละจ้ะ
นี่ก็สิตำก่อนตำไอ้ กระเทียมกับพริกสด กับตะไคร้กับใบมะกรูดนี่ล่ะที่เฮาหั่นตำพอแตกๆนี่ล่ะหรือแล้วแต่หากผู้ใดมัก แห้งก็ตำ ได้สบายพี่น้อง
อันนี้เครื่องเฮาตำแล้วเนาะ
ครับ เอานี่มาปรุงมาคั่วในนี่ไปเลยเนาะ ใส่ก่อน อะไรซุมนี้ให้คั่วใส่ส่วนนี้ไปเลย ซุมนี้ปลาไหลหน้านี่มันสิโตแข็งๆเด้อพี่น้องถ้าเราเฮ็ดเพิ่นจั่งสิพุออก
บัดแต่เบิ่งสิเนื้อผู้ออกได้บักหลายบัด
เพิ่นสิกั้น เพิ่นสิกั้นห่าลางเที่ยเราไปซื้อเราว่ามันน้อยเดะ
<chuckles>
แต่ว่าพอเรามาเฮ็ดอะมันสิ
ย้านบ่อิ่ม
แตกออกพี่น้อง
พี่น้องโอ้ยจับมา
น้ำปลาร้าพี่น้อง ปลา แจ็ค
โอ้พูนๆเลย
บ่หลายครับ นิดเดียว เกลือนี่บ่ใส่ก็ได้พี่น้องเพราะว่าเราใส่ปลาร้าแล้ว กับน้ำปลา
เอาบัดนี้เราก็สิคั่วให้แห้งเลยเนาะบัดเนาะ
ครับเราก็สิปล่อยไว้เลยพี่น้องเดี๋ยวปล่อยปิดฝาไว้เลย เพิ่นสิเข้าของเพิ่นเองดอกเราจั่งสิมา เติมน้ำไอ้ ล้างครกเราอีกเที่ยหนึ่ง
จ้า
ได้แล้วพี่น้องนี่ประมาณนี้ล่ะ
อืม
เติมน้ำล้างครกใส่เพิ่นเลย แล้วก็สิปล่อยไว้อีกประมาณจัก5 นาทีพู้นล่ะพี่น้อง ปล่อยเลยพี่น้องอันนี้เราก็สิปล่อยเพิ่นเลย
บ่คายแข็ง
เพิ่น ไปสุกเต็มแม็กซ์แล้วพี่น้องนี่ล่ะ นี่เห็นบ่เนื้อเพิ่นแตกออก
เราปรุงแล้วเดะเนาะ
เพิ่นสิตึงออกเลยพี่น้อง ปรุงแล้วครับปรุงแล้วเดี๋ยวผมสิชิมเบิ่งก่อนพี่น้อง
อืม
เทเลยครับ
แซ่บคัก
เราก็สิใส่ผัก นี่ก็สิเป็น ผักกะแยงก็มีเด้อพี่น้อง หอมบัวก็สิเป็น
โอ้มื้อนี้ก็ใส่หลายหอมแท้
ใบกะเพราแล้วก็ไอ้ ใบยี่หร่า
มีเทิงยี่หร่าเทิงกะเพรา
ใบยี่หร่าพี่น้อง
ผักกะแยงบ่
ผักกะแยงพระเยซูเก็บมาพอดี นี่เราก็สิใส่ มะระพี่น้อง ใส่ส่ำนี้ก็พอละ เดี๋ยวให้เพิ่นเดือดสักพักหนึ่งเดี๋ยวจั่งมาคน กินเลยพี่น้องเอาเตรียมข้าวเตรียมน้ำมากินพร้อมกันเด้อครับผม
จ้า พี่น้อง หอมปลาไหลจ้ะ
ครับพี่น้อง
พี่น้องอ่อมปลาไหลจ้า อันนี้อั่นปลาแดดเดียวจ้ะปลากระโฮอันนั้นแจ่วปลาแดกบองพ่อใหญ่ปอมจ้ะมามาพี่น้องมากินนำกันซุผู้ซุคนจ้า
เป็นในจานบ่
ได้กินแล้วล่ะจ้ะ
น่าจะอัน
นี่เด้
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีโต้ลมหนาวลมขนาดเลยมื้อนี้
โอ้
มากินข้าวกินน้ำนำกันครับบัดนี้
คือออมปลาไหลเด้อ
แต่ว่าลมแต่เช้าดอกสวยมาจักหน่อยก็เงียบแล้ว
บ่เงียบเด้อ
หนูหอกกลางคืนไปแล้ว
แม่นเนาะ
ลมอยู่หมดมื้อล่ะแต่ว่ายามคืนยังขึ้น
เริ่ม มื้อคืนตอนเราเข้าบ่นอนแล้วเนาะตึงมาเลย
ยามคืนมันจะขึ้นสูงเด้
ว่ามันฝนตกน้ำบ่ขึ้น
จั่งว่าออกมามื้อเช้า
มันตกช่วงหนึ่งตกปะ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 ผมได้ยินอยู่
แม่น แม่นบ่มันเสียงอั่นใบไม้หล่นใส่สังกะสี
ฝน
คือเสียง
ตกประมาณบ่ถึงนาทีหรอกมันสาดมาใส่เลย
หนูได้บุ
แล้วก็หนี
หนูอยู่ข้างตู้เมื่อคืนไล่หนู
ฝนตกขึ้นสิ
ตกอยู่
จั่งว่า
โอ้คือบ่ยิน
นิดนึง
ลุกขึ้นมาข้อยก็เห็นว่าข้อยเป็น
ถึงว่าบ่ถึงนาที
แปลกๆเด้อ
ว่า
หงายหลังเด้อพ่อไอ้สุกอะ
ง่ายบ่เพียงได้ต่ำๆ
<laughs>
เป็นแซ่บ <coughs> หอมบ่วะ
ผักกะแยงถือกินบ่
เรียกแล้ว
เฮือน ใบยี่หร่างำเบิดแล้ว
ถือคือกัน ใบหลามบ่ บ่ถูกข้างแย่ง มาหลามกันหรือวะ
ว่าหนาวก็
หน้านี่มันก็ ลมเท่าไรล่ะหน้านี่ ถ้าบ่ลมนี่ฟ้าฝนบ่ดีเด้ปีสิมา
เอาวาวมาเรียนแต่พอ
เอ้ยได้เวลาแล้วเพิ่นเกี่ยวข้าวกัน
<laughs> ทันเกี่ยวอยู่
เรื่องอันนี้บ่ได้
ตอนนี้ไหมเกี่ยวเขากันเตะ ไม่พอเกี่ยวแล้วก็ไปเลี้ยงไปแล้ว
พอแล้วแต่ว่า
มีแลนพาเขาเลย
บัดนี้รถนั่นแหล้วบัดนี้ท่าคิวรถนั่นแหล้วบัดนี้
แลนพาเขาไปยังฮู้
รถหลายสิได้สว่าง
ได้กินน้ำเย็นเรือนผู้ใหญ่บ้านแล้ว <laughs> ยังสิได้เข้าฮอดโรงพัก <laughs> บ่ได้กินแล้วน้ำเย็น
เจอซุ่มเขียวๆไว้
เออ
เจตนาเรียนครับเป็น
<laughs>
ว่าบ่เห็นบ่ได้ว่าติ
นั่นเกี่ยวอะไรแลนพาเขา
อยากเกี่ยวว่าตายแต่พวกเกี่ยว แต่ว่ามีแนวเกี่ยวไป
นี่แหละสมัยบ่อยากเก็บอยากเกี่ยวเอง
คันแห้งหลายมันก็บ่ได้น้ำหนัก เขาก็ตีอีกแล้วเขาหมุนเขาหยังเวลาเราไปสี
ยามนั้นมันมาแต่
ก็ไม่เลี้ยงเลยก็ไม่พ่อเกี่ยวง่ามเลยเนี่ย
มันมาแต่เฮ็ดนาลุบทืน มันมาลุบอยู่ได้เด้อบ่เกี่ยวเกี่ยว
รถมันบ่มาให้ อีก 2-3 ปีต่อไป มีรถส่วนตัวไฟมันรถเกี่ยว
แม่น
บ่แม่นคันละ
บ่คุ้ม
9 บาท 10 บาท <laughs>
บ่คุ้มบ่คุ้ม
ถ้าเกี่ยวตั้งเจ้าของไหม
บ่ได้หรอกเด้
บ่ไปรับจ้าง
คันละล้านคันละเป็นล้าน
บ่ได้เลย
<laughs>
ถามเถ้าแก่รถเกี่ยวรถตอนนี้ เกี่ยวเสร็จปีนี้ซ่อมรถแล้วพอดีเกี่ยวอีกรอบ
ขั้นช่วยก็ย่างเขาเกี่ยวเขาเงินมาห้างเลย
เออ
เขาเกี่ยวจนเขากินเบิดตรงเจ้าของค่าซ่อมอยู่หั่น
อืม
แต่กี้
หมด
อั่น แต่กี้บ้านเรามีคันเดียวเนาะ บัดนี้เพแต่ละเที่ยบางทีต้องไปซื้ออะไรอยู่พิจิตรพู้นเดะ
แกเรามีคนละ4,000 5,000
ไปกลับมา2มื้อ3มื้อพู้นเดะ ไปซื้ออยู่พิจิตรซื้ออยู่สุพรรณ
เงิน
ลงไปซื้ออะไร
แม่น แต่กี้ทางเราบ่ทันได้มีอะไหล่เดะ
ทางไทยจังงาม นี่แหละแกเขา
ว่าแต่ อั่น เพจั่งสิไปแหล้ว บาดรถจอดถิ้มไว้2มื้อ3มื้อ ไปซื้ออะไหล่มาแต่พิจิตรมาแต่สุพรรณ
มัน นั่นหลายมันไม่แต่เครื่องนะจะว่าอิหยังเนี่ย เดี๋ยวก็ลุกขึ้นแตกเดี๋ยวก็นั่นหักเดี๋ยวก็
แล้วก็ว่าเล็บหลุดกันนั่นล่ะ
สายพานขาด
ทางละพันเขาซื้อสุเฮียนเนี่ย มีสุเฮียนเลยเขาบอกเจ้าก็รับจ้างกันนี่
มีแต่เฮียนเขาที่เขาแก่ขั้นละ 2-3 คัน
เขาเจ้าเฮ็ดนาสามเที่ยต่อปีเนาะ
งามคือหยัง ติดแอร์ผลของเขาทงหน้าเขาแต่ละทงเนาะ คนละ40-50 ไร่พุ่นเนาะ
อืม
เจ้าเศร้าตัว ยายเอื้อน พออันเอาเริ่มอยู่
ทางเฮาหยังคนละ3
ชัยนาท
ไร่ 4 ไร่ 5 ไร่นึงเนี่ย
เขาเจ้าเศร้าเฮ็ดแต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดนาสามเที่ยทั้ง <coughs> 150 ไร่เพิ่นเฮ็ด คือกันกับเฮานี่ล่ะ เฮ็ดหลายก็ใส่ค่าปุ๋ยหลาย ค่าข้าวก็ส่ำนั้นล่ะ
เขาเจ้ามันบ่มีหญ้าพอต้นเลย
แต่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดเนาะ เพิ่นบ่มีหญ้าเลยเดะของเพิ่น
ก็ฉีดยานี่ล่ะ
อยู่แต่ดูหญ้ามันก็เกิดบ่ได้เนาะ
เขาเกี่ยวแล้วเขาไถเลยเดะแม่
อืม หมักน้ำไว้
เขาหวดหญ้าเลยน้องผมอยู่พิจิตรน่ะ พอเกี่ยวปั๊บเขาเปิดน้ำใส่เลยเปิดน้ำใส่ไถเลยบึ้มๆๆๆยองเลย
เออ
ปีหน้ามีโอกาสเราไป
คือเขาสิบ่ให้ที่นาเขาว่างเดะ
นี่ล่ะแม่มุ้ยอยู่นี่คันหน้าหนาวนี่ออกจากบ้านบ่ได้
เออบ้าน
<chuckles> มันหม้องทางลมบักคักเนาะ <chuckles>
นี่เด้ รถหลานนอนมันนี่เนี่ย
เกี่ยวแล้วเขาเจ้าก็ลงมาเกี่ยวทางเฮา เกี่ยวทางเฮาแล้วเขาเจ้าก็ขึ้นไปพุ่นอีก
เขาไปเกี่ยวบ้าน
<coughs>
หมุนเวียน
แจกันสวดๆมาพี่แล้ว
เขาแก่เลยขั้นละ2 คันเหมือนนี้ ถูกเขาอะ
ต่อไม่เหรอ
ประเทศ เฮ็ดที่เฮียเนี่ย
รถหัวลากเนาะเขาใส่รถ
ไอ้หัวหน้าละ2 คัน มาหานายหน้าทางที่ก็ บ่ขายมา
ลมมาพัดแล้วแหม
โอ้ลมสุดยอดอีหลีพี่น้อง
ต้องสวยแต่แดงลมแห้งไปนะ จะแรงเลยครับแม่
สังเกตเบิ่งลมนี่ อันแล่นว่าวนี่สอดแจ้งเลยเด้ ตอนยามขึ้นมันสิบ่ลงเลย ยามขึ้นมันสิขึ้นสูง
เนี่ยพอดีขาด
อืม เพิ่นเกี่ยวข้าวหม้องนี้แล้วเราไปแล่นได้แล้ว
จะใส่สนุแรงอย่างไร
<laughs> เขาสิไปลักปล่อยว่าติ
พยาบาลอย่างไรไป
เขาสิว่าว่าวคืออีกละ ใส่นั่นซะ ใส่ไฟอันแสงสีนำ
ติดไฟว่ากระสือนั่นวะ
อืม
<laughs> ออกข่าวแล้วเด้อ <laughs> เด็กน้อยแล่นว่าวยามคืนน่ะติดไฟกะพริบผู้เฒ่าว่ากระสือ
อ๋อที่พ่อใหญ่อั่นที่ว่านั่นเห็นนั่นบ่
เออ เด็กน้อยเฮ็ด
อืม
<laughs>
บัดนี้อั่นว่าวเพิ่นเฮ็ดเป็นหน้ากากติเป็นรูปหน้าคนบ่บัดนี้ติดไฟพ่อใหญ่นี่
เฮ้ยเดี๋ยวไกลๆก็ส่ำหน้าคนพู้นล่ะเนาะ
มันของ
ว่ากระสือ
<laughs> กระสือ
บัดนี้อั่น
มา
หางมันก็สิเป็นหางบ่ก็เลยสิว่าเป็นไส้แม่นบ่เห็นหางว่าวอะน่ะ
ปลาไหลคืออึดแท้เป็นนี่เนาะ ใส่บังบักหลายเลยปลาไหลสามตัวนี่เนาะ
<laughs> บ่ทันได้ฮอดเพาะหม้องมัน
ขย้อยกินใจหน่อยว่าเอาใจหลายมัน บ่อยู่ไปอย่างไม่เลยไปพูด ทางอื่น
มาผิดแล้ว
ลงไปทางอั่นคลองไหมทางทุ่งมันสงเปียน่ะ
ทาง
อืม นะพอดีสิรัด
อ๋อในป่านั่น ไว้หำแล้วก็ใส่ทางนั้นล่ะทางในป่า
ฟังห้องพุ่น จึงได้ บ่หยังมันใส่เอาแต่
ใส่แล้ว
มันลงนะน้ำมันได้ลงเด้อพ่อ
คันน้ำบกมันบ่ถูกน้ำอยู่จั่งซี้ล่ะมันถูก
กับน้ำอยู่นั่นล่ะมันถือปลาไหลนั่นน่ะ
บ่น้ำมันอยู่นำทุ่งนาอยู่มันได้ลงฮ่องทันได้ถึง
มันก็ใส่นำข้างแท้
ก็ใส่น้ำตรงหน้าตัวเนาะ
ใส่นำข้างแท้
ก็นั่นล่ะแต่พ่อใหญ่หำเพิ่นใส่แล้ว
ใส่น้ำขังกันแท้ตัว
ใส่มัน
ผมสิลงใส่เส้นนาให้มันก็ได้
น้ำจุดใส่ใส่หั่นล่ะ น้ำจุดใส่ใส่หั่น
เออ
เพราะว่า
ไปทางหม่องมันตันเนี่ยตายหนังหลายครับ
หลายๆเห็นมันเก่า
ฟังทางนั้นว่าติ
อืม
ไปหาบ่อนเลาไปใส่ทางพู้นบ่
เอาไปใส่แล้ว
อืมฟังทางนั้นเพราะคนบ่ทันได้ไปตองจักเที่ย
จ้ะ
แม่น
เวลา
อืม
จมพ่อใหญ่ก็ขายแพง
มันบ่คือปีกายนี่เนาะปีกายนี่โอ
ขาย
บ่รู้หลาคือแล้วก่อนใส่ผู้เดียวดอก
๊ย
เบ็ดคนก็บ่เล่นบัดนี้มันเล่นเบ็ดคักโพด
อืม <chuckles> ซุปีก็บ่มีผู้ใส่เดะบั้งลันทางเราเดะ
เขาแตกเขาซ่ากัน
บัดนี้โอ๊ย
เจ้าก็เห็นเฮาได้แล้วเนาะ
กับพ่อใหญ่พรม
อืม
กับพ่อใหญ่พรมใส่
ก็ดีคือกันล่ะเพิ่นก็ให้จักหากินมันดีแล้วดิ
อืม
มันก็ ใส่บังลั่นมันก็
อืม
เพิ่นใส่บังลั่นก็เป็นคนหมู่ใส่เบ็ดก็หาย้อนน้ำหู้เนาะ
แม่น ง่ายใส่ <laughs> มันก็ตัวใหญ่ล่ะใส่มา
ใส่ได้ทุกหน้าใส่เบ็ดไหม
เขาใส่เบ็ดหย่อนนำรั้วแต่ตัวใหญ่ใหญ่เข้าบั้งลันเหลือแต่ตัวน้อยน้อยบัดนี้
มันหู้จำได้แล้วเนาะเขา
เออ
ใส่บ่ได้ก็
รูน้อยเขาบ่หย่อนแหมเขาหาหย่อนแต่รูใหญ่ใหญ่
ถ่ายตะคลิปให้เขาเจ้าเบิ่งหลายเขาเจ้าไปใส่นำตัวบัดนี้ <laughs>
<chuckles> เจ้าของหากินยากบัดนี้ <chuckles>
หู้บักไงเขาก็ใส่ไปเขาก็ได้
อา
แค่น้องแหวนครับ
แต่ปีนี้คนแทบบ่ใส่ลันเลย
อืมใส่แต่อันนี้หาหย่อนนำรู
ย้อนรู้ทันได้ปานใด น้ำมันเพิ่งลงไปทันได้เป็นกระเทินอยู่แหม
เออเทิงขึ้นเทิงลง
คนใส่บางร้านหลาย เห็นแล้วมันไอ้นั่นใส่อยู่แต่
ดันใส่ง่าย
คนใส่
<coughs>
ตอนนั้นดูน่ะใส่หลาย
น้ำไหล น้ำขึ้นไปสูงตัวเองใส่ดี น้ำกวนทางใดอีกเนาะมา
รถไถก่อน
เนี่ยลำขอเงินคือยังเผาเขาก็ยังทางอุดร ประตูทุบใส่ หน่อไปเลยไม่ล่ำเป็นทาง
ทำอะไรใส่ขมขาลักติ
บ่
ผักใส่อะพ่อมันอยากขมหน่อย
โอ้
ผักใส่มันอยากขมอยู่ด้วย ขมนิดๆ
อย่างเพิ่นเอาไว้โดน
ขมเสียมันจังแสบมันบ่ขมมันบ่แสบ
มีบ้างละ <coughs>
ใส่ ผักใส่บ่
เอาพ่อใหญ่
ใส่หน้านี่แซ่บเด้อแซ่บกว่าหน้าฝนเด้ เอาครับพี่น้อง นี่เขากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วเขาสิไปทางไหนก็จังว่ากันนะครับบัดนี้ แต่ว่าลมแฮงยังนี่ไปแล่นวาวซะบุ แล่นวาวก็แล่นบ่ได้ดอกมันสิแล่นพาเขาเพิ่น สิจับ <coughs> เอาครับมื้อนี้เขากินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผู้คนกดไลค์กดแชร์สุดๆทุกคน ขอให้เพิ่นมีแต่ความสุขความเจริญกันทุกคนเด้อครับ แต่สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิลาพี่ลาน้องไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ